กลุ่มคนรักการเกษตรแต่ว่าขี้เกียจ อย่างที่บอกนะครับ อัตราส่วนไม่แน่นอนนะครับ สามารถเพิ่มเติม ในส่วนผสมของน้ำหรือว่าจะเป็นของรำได้ตลอดนะครับ การทำเกษตรในรูปแบบของคนขี้เกียจแบบพวกเราเนาะสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่รักในการทำเกษตร แต่ว่าขี้เกียจพรวนดินขี้เกียจใส่ปุ๋ย เข้าใจอยู่เพราะอยากปลูกใช่ไหม อยากปลูกแต่ว่าขี้เกียจ <laughs> วันนี้เราจะมาทำแก้ปัญหาดินแข็ง ให้เป็นดินร่วนซุยในแบบฉบับของคนขี้เกียจนะครับ ไม่ต้องไปพรวนดินให้มันเมื่อยให้มันเหนื่อยเนาะ <laughs> ถามมาหลายคนเหลือเกิน พี่มีวิธีการที่จะทำให้ดินในกระถางมันร่วนซุยแบบไม่ต้องพรวนไหมหนูขี้เกียจอะ <laughs> แม่ขี้เกียจพรวนนะลูก มีวิธีการไหมมีนะครับ วันนี้จะมาแจกวิธีการทำวิธีการ ผสมตัวยาผสมตัว ปุ๋ยนะครับ ใส่กับต้นพืชของเรา แก้ปัญหาดินแข็งเนาะดินของเราจะชุ่มชื้นนะถูกแล้วจะชุ่มชื่นภายใน 1-2 อาทิตย์นะครับ โดยไม่ต้องพรวนดินนะ ดินจะมีความอุดมสมบูรณ์เนาะ จะมีพวกประเภทของไส้เดือนจะมาช่วยพรวนดินให้เรานะไปดูกันว่าทำอย่างไร นี่เลยให้เพื่อนไปเตรียมเจ้าตัวนี้มา ตัวนี้เป็น รำนะครับ จะเป็นรำอ่อนรำหยาบก็ได้นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมมีอยู่ตลอดนะที่สวน ผมใช้ในการหมักกับดิน เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีมดขึ้นใช่ไหมดู มันจะมีมดขึ้น เวลาเรานำไปใช้งานถ้าเราใส่เพียงแค่รำอย่างเดียวมดก็จะขึ้นนะครับ ให้เพื่อนทำการผสมเจ้าตัวนี้ลงไปด้วย ตัวนี้เป็นน้ำส้มนะครับ น้ำส้มสายชูนะ อีกตัวหนึ่งตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะ ใครมีก็ใส่นะครับ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่เนาะ มาเรามาเริ่มกันเลย อัตราส่วนที่ทำให้ดูในน้ำวันนี้อยู่ประมาณ 2 ลิตรนะ จะใช้รำเป็นตัวผสมนะครับ อัตราส่วนอยู่ที่ 1 ลิตรกับ 1 ช้อนนะ อัตราส่วนผสมจะอยู่ที่ 1 ลิตรกับต่อ 1 ช้อนนะครับ วันนี้น้ำ2 ลิตรจะอยู่ที่ 2 ช้อน 2 ช้อนแกงนะ ประมาณนี้นะครับ อัตราส่วนไม่ฟิกเต็มที่นะครับ สามารถใส่ส่วนผสมเพิ่มเติมได้ ต่อไปเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อัตราส่วนก็อยู่ที่ 2 ช้อนเหมือนกัน กับน้ำอัตราส่วนอยู่ที่ 2 ลิตรนะ 1 ช้อน 2 ช้อน ขั้นตอนต่อไปเพื่อป้องกันตัวของมดนะครับกลัวมดมันจะมาขึ้นกระถางของเราใช่ไหม ใช้เป็นตัวนี้น้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูใส่อยู่ประมาณครึ่งช้อนพอไม่ต้องเยอะ เท่านี้พอนะครับ เนี่ย แค่นี้เอง เสร็จแล้ว ต่อไปผมก็จะทำการนำไปเติมน้ำ ไปเรานำไปเติมน้ำกันดีกว่า อย่างที่บอกนะครับ อัตราส่วนไม่แน่นอนนะครับ สามารถเพิ่มเติม ในส่วนผสมของน้ำหรือว่าจะเป็นของรำได้ตลอดนะครับ ผมก็จะเติมน้ำกะกะเอาประมาณสัก2 ลิตรเนาะ ประมาณนี้แล้วกัน นี่ก็ได้อัตราส่วนมาแล้วนะครับ ตัวเนี้ยเป็นอาหารของไส้เดือนอย่างดีเลย เนี่ยเพื่อนๆดินมีปัญหาการดินแข็งใช่ไหม ใช้ไม่ต้องเยอะนะ แบบนี้นะครับ นำไปรดกับกระถางของเราได้เลย นี่ แต่ไม่ใช่ว่าเทครั้งเดียวจบนะ เทสัก ครั้งสองครั้ง เนาะให้มันได้ดูดซึมเข้าไปในกระถางของเราด้วย เนี่ยใครที่มีปัญหาในเรื่องของดินในกระถางแข็งนะ ปลูกพืชมานานแล้วดินในกระถางแข็ง นำวิธีการนี้ไปรดเลย ดินในกระถางของเราจะอุดมสมบูรณ์ จะร่วนซุยนะครับ ประมาณ 1-2 อาทิตย์นี้ดินจะร่วนซุยเลย แทบไม่ต้องพรวนดินนี่แหละ สูตรของ การทำเกษตรในรูปแบบของคนขี้เกียจแบบพวกเราเนาะ <laughs> ที่หลายคนถามมาว่าเฮ้ยแนะนำหนูหน่อย หนูอยากปลูกผักอยู่ แต่หนูขี้เกียจ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการ หรือเพื่อนๆคนไหนมีวิธีการอย่างไรบ้างเนาะ แก้ปัญหาดินแข็งในกระถางอย่างไร โดยไม่ต้องพรวนดินนะครับ ลองแนะนำมา ปรึกษากันแลกเปลี่ยนความรู้กันในกลุ่มของพวกเรานะครับ กลุ่มคนรักการเกษตร แต่ว่าขี้เกียจ ตั้งชื่อกลุ่มใหม่ใช่ปะ นี่ รดไปเลย รดช่วงเวลาไหน ช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้เนาะ แต่ก็ควรจะรดติดต่อกัน 1 วัน 2 วัน 3 วันประมาณนี้นะครับ สัก 3 วันก็น่าจะโอเคแล้วล่ะ ดินในกระถางของเราก็จะสมบูรณ์ขึ้นกว่าเดิมแล้วล่ะ วันนี้ก็มาเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ หวังว่าคลิปวิธีการทำให้ดินแข็งมาเป็นดินร่วนซุย แบบคนขี้เกียจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มของพวกเราเนาะ ผมรู้อยู่หรอกว่าเพื่อนๆของพวกเราชอบวิธีการง่ายๆ ไม่ต้องการอะไรยุ่งยาก ไม่อยากออกแรงอ่ะแต่อยากทำเกษตรอ่ะ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มของพวกเราไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามฝากกดแชร์ไปด้วย ผมยังมีวิธีในการทำเกษตรอีกหลากหลายรูปแบบมากนะครับ แชร์ไปให้กับเพื่อนที่ยังอาจจะไม่ได้ขึ้นฟีดเนาะจะได้แชร์ไปให้เพื่อนที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มมาเข้ากลุ่มอยู่ในกลุ่ม รักการเกษตรของพวกเราเนาะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนละขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ